รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมโน้ตวัฒน์ครับ และที่กำลังจ้องกันอยู่นี่แหละครับ นี่คือรายการจริงเหรออ๋อเหรอครับผม รายการที่พาคุณผู้ชมนะครับไปดูงานวิจัยทั่วประเทศเลยครับ เพราะงานวิจัยช่วยไทยได้ครับผมสืบเนื่องจากคราวที่แล้วครับ เราไปดูงานวิจัยนะครับที่เกี่ยวกับถนนพระร่วงครับ เส้นทางเศรษฐกิจสายแรกของประเทศไทยครับผมที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ ครั้งนี้เหมือนกันครับสืบเนื่องจากคราวที่แล้วมาเลยเพราะว่าถนนเส้นนี้นะครับยาวมากครับ เราเลยมาอยู่ที่นี่ครับที่นครชุมจังหวัดกำแพงเพชรครับผม และผมนะครับก็นัดกับนักวิจัยนะครับ ไว้ที่บริเวณที่มีเจดีย์สีทองครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะถ้าเห็นแล้วเคาะทีวีบอกด้วยนะครับ เห็นหรือยังครับ เฮ้ยอยู่นี่เองแสดงว่าเจอเดี๋ยวเจอนักวิจัยแล้วล่ะเพราะเราเห็นเจดีย์สีทองแล้วเดี๋ยวตามผมเข้าข้างในเลยครับเชิญครับ ใช่หรือเปล่าคุณอาครับขอโทษนะครับคุณอาครับสวัสดีฮะคุณอาครับนี่ใช่เจดีย์สีทองที่อยู่ในกำแพงเพชรนี่มีอันเดียวป่ะครับ
ใช่แต่ว่าไม่ได้เรียกว่าเจดีย์สีทอง
ครับ
ต้องเรียกให้ถูกต้องว่าเจดีย์ของวัดพระบรมธาตุนครชุมด้วยครับ
นครชุมครับนี่คุณอาเป็นนักวิจัยด้วยเหรอครับเนี่ยฮะ
เพราะว่า 3-4 ปีที่แล้ว
ครับ
สกว.ได้เข้ามา เพื่อทำงานวิจัย
ครับ
แล้วก็มีอาจารย์พี่เลี้ยง3ท่านจากราชภัฏพิบูลสงครามพิษณุโลกได้เลือก
ครับ
คุณอาขึ้นมาเป็นหนึ่งในทีมที่ทำงานวิจัยนี้
ครับผมเอาแล้วคุณผู้ชมครับตอนนี้เราได้เจอนักวิจัยกันแล้วนะครับผมงั้นสวัสดีก่อนเลยนะครับสวัสดีครับคุณอาครับ สวัสดีครับโอ้โหนี่นะครับกว่าจะได้เจอนักวิจัยอ้าวครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณโน้ต รู้จักกันหรือยังคะเนี่ย
เพิ่งเจอครับ
คุณเขาเป็นใครอ๋อเพิ่งเจอนะคะอันนี้
ครับผม
ท่านนี้คือคุณลุงวีระนะคะเป็นนักวิจัยคนสำคัญของเราเลยนะคะเกี่ยว
ครับ นักวิจัยหนึ่งในนักวิจัยเลย
ใช่ค่ะหนึ่งในนักวิจัยและยังมีอีกหลายท่านนะคะทีนี้ได้ชมพระบรมธาตุไปแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผม
อยากจะเห็นความสำคัญของเมืองที่นี่ที่ยังมีอยู่อีกไหมคะ
ครับผมแน่นอนครับ
ค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูเรือจำลองนะคะในสมัยที่รัชกาลที่5เสด็จประพาสต้นนะคะ
เอาละครับนครชุมนะครับเริ่มต้นกันแล้วนะครับที่จังหวัดกำแพงเพชรนี่ครับเดี๋ยวผมตามกันไปก่อนนะคุณผู้ชมจะได้เห็นและเที่ยวไปพร้อมๆกับผมครับเชิญครับ
ค่ะเชิญค่ะ
เอาครับหลังจากที่อาจารย์นะครับที่เป็นนักวิจัยส่งตัวผมมาที่นี่ครับผมก็ได้เจอกับน้องที่เป็นยุวมัคคุเทศก์นะครับเป็นผู้สื่อความหมายของชุมชนครับที่นครชุมที่นี่ครับผมสวัสดีครับพี่สวัสดีครับชื่ออะไรลูก
อ๋อสวัสดีครับ ชื่อนายอนุชาทองกลับนะครับ เป็นนักเรียนจากโรงเรียนกำแพงเพชรพิทยาคมครับ
ครับ ตรงนี้เป็นเรืออะไรยังไงครับลูกครับตรงนี้ฮะ
ครับอ้อนี่เป็นเรือหางแมงป่องครับ ประวัติของมันนะครับ ก็จะย้อนไปเมื่อวันที่ 25 สิงหาคมนะครับ พุทธศักราช 2449 ครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ได้เสด็จประพาสต้นนะครับ จากฝั่งกำแพงเพชรมายังฝั่งนครชุมนะครับ
ครับ
โดยมาโดยเรือหางแมงป่องครับ มีชื่อเรือว่าเรือสุวรรณวิจิตรฮะ
สำหรับเรือลำนี้นะคะ เป็นแบบจำลองที่ชาวบ้านนครชุมจำลองขึ้นค่ะ เพื่ออนุรักษ์ให้คนรุ่นหลังได้เห็นถึงความสำคัญและความสวยงาม ซึ่งหากใครอยากเห็นก็สามารถไปเยี่ยมชมได้ ด้านหลังวัดพระบรมธาตุจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ เรือสวยบรรยากาศสงบ อากาศเย็นริมสายน้ำทำให้พิธีกรของเราถึงกับเคลิ้มไปเลยล่ะค่ะ แต่คุณโน้ตคะลืมไปหรือเปล่าคะว่าพี่ๆนักวิจัยรอเราอยู่ รีบจะค่ะ เดี๋ยวอดได้ความรู้กันพอดี
เอาละครับนี่เป็นอีกหนึ่งครั้งครับที่รายการของเราครับได้รับเกียรติจากนักวิจัยนะครับโอ้โหมากมายหลายท่านครับท่านไหนกันบ้างครับเนี่ยฮะ
ในกลุ่มนี้มีทีมอยู่ 3 กลุ่มนะคะกลุ่มแรกก็คือเป็นรุ่นที่
ครับผม
1 ก็คือการทำงานวิจัยเรื่องของการใช้ประวัติศาสตร์มาบูรณาการเรื่องการท่องเที่ยว
ครับ
รุ่นที่ 2 ก็คือนำข้อมูลจากสิ่งที่ได้เนี่ยนะคะมาสร้างเส้นทางท่องเที่ยวเป็นเพื่อการเรียนรู้มรดกวัฒนธรรมค่ะและอีกกลุ่มหนึ่งก็คือท่านภาคีนะคะที่เข้ามาเกี่ยวข้องและให้การสนับสนุนการทำงานวิจัย
ครับ ครับผม
ที่สำคัญอีกคนขาดไม่ได้ก็คือท่านที่ปรึกษานะคะ
รู้จักกันหมดแล้วสวัสดีก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีฮะสวัสดีทุกท่านเลยครับนักวิจัยทุกท่านเลยนะฮะสวัสดีครับงั้นผมเริ่มคำถามแรกเลยแล้วกันนะครับว่างานวิจัยชิ้นนี้ครับเป็นชิ้นเดียวกับที่บางขลังหรือเปล่าครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ใช่ค่ะงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยเป็นงานวิจัยที่ขึ้นคู่ขนานเพื่อยกระดับ2พื้นที่และหลังจากที่เราทำพื้นที่ทั้ง2พื้นที่เป็นเส้นทางการท่องเที่ยวแล้วเราจะเชื่อมโยงโดยระบบเครือข่ายให้สามารถเชื่อมต่อกันได้ค่ะ
ครับ แล้วสาเหตุครับทำไมถึงต้องทำงานวิจัยครับผม
ที่ต้องทำงานวิจัยเพราะว่าชุมชนนครชุมตั้งอยู่ระหว่างเส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่มีนักท่องเที่ยวแวะเข้ามาในชุมชนสอบถามโน่นสอบถามนี่
ครับผม ครับ
ชุมชนจนปัญญาตอบไม่ได้จะทำยังไงกันดีนะคะชุมชนก็เลยไปปรึกษากับเทศบาลตำบลนครชุมว่าชุมชนอยากจะเปิดเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวก็ได้รับการสนับสนุนทุนวิจัยในการที่จะเปิดเส้นทางการท่องเที่ยวจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยสกว.ชื่อโครงการคือโครงการบูรณาการประวัติศาสตร์และวิถีวัฒนธรรมของชุมชนโบราณสู่การท่องเที่ยวชุมชนค่ะ
ครับผม อ๋อครับ ครับ เนี่ย ครับผม
และก็ได้รับการอนุมัติงบประมาณในการทำการวิจัยค่ะ
งานนี้เริ่มต้นการวิจัยยังไงครับเกี่ยวกับกระบวนการวิจัยครับผม
อันดับแรกเราก็ต้องมีการรวมกลุ่มกันก่อน
ครับ
สำหรับผู้ที่ตั้งใจจะทำงานอันนี้
ครับ
เสร็จแล้วก็กำหนดหน้าที่บทบาทหน้าที่ของแต่ละคนว่าจะต้องไปทำอะไรกันบ้าง
ครับผมสำหรับภาคีครับที่มีส่วนร่วมกับงานวิจัยครั้งนี้ครับผมเชิญครับ
ครับภาคีเครือข่ายของนครชุมเราเยอะมากนะครับ
ครับ
เรามี องค์การบริหารส่วนตำบลนครชุม
ครับ
เทศบาลตำบลนครชุม ศิลปินพื้นบ้าน
ครับ
ร้านอาหาร โรงเรียน วัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดพระบรมธาตุนครชุม พระอารามหลวงนะครับ ท่านพระราชวชิรเมธี ท่านเป็นเจ้าวาดครับ ท่านดูแลเรื่องนี้อย่างวิเศษที่สุดเลยครับ
หลวงพ่อครับทางวัดครับมีส่วนร่วมกับงานวิจัยชิ้นนี้ยังไงบ้างครับผม
เจนทรในส่วนบทบาทของวัดนี่ก็ คงจะเป็นศูนย์กลางของการทำงานวิจัย ในทางด้านสถานที่และก็ทางด้านข้อมูล
ครับ ครับ
ส่วนทางด้านข้อมูลก็ เนื่องจากว่าวัดพระบรมธาตุเนี่ยเป็น วัดเก่าแก่นะอายุก็ประมาณ657 ปี
อืม
ฉะนั้นจึงน่าจะเป็นศูนย์กลางของข้อมูลในการทำงานวิจัยครั้งนี้ด้วย
ครับผม หลังจากที่ได้ข้อมูลมาแล้วครับผมเราใช้วิธีไหนครับในการรวบรวมข้อมูลครับผมแล้วก็เอาข้อมูลไปใช้อย่างไรครับ
คือเราเอาข้อมูลมารวมกัน
ครับ
อะไรมันไปด้วยกันได้อะไรมันเด่น อะไรควรจะอยู่ในเส้นทางเดียวกัน
ครับ
แล้วเราก็กำหนดว่าไอ้สิ่งที่เราได้มาเนี่ยมันมีคุณค่ามาก
ครับ
นะคะเราจะต้องให้คนอื่นได้รับรู้ แล้วก็มาเยี่ยมชมบ้านเราก็กำหนดเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวได้
ครับ
17 เส้นทาง แต่จะมีเส้นทางเด่นอยู่ 4 เส้นทาง ทีนี้เราก็มามองดูก่อนว่าถ้าสมมติเราทำกันในความรู้ที่เราได้มาตามลำพังของพวกเราเนี่ยนับวันอายุเราก็จะมากขึ้นเนาะ
ครับ ครับ
นะเพราะนั้นเราต้องนำสิ่งเหล่านี้ให้มันสานต่ออย่างยั่งยืน ก็นำเรื่องราวเหล่านี้เข้าสู่ห้องเรียน
ครับ
ให้นักเรียนได้ซึมซับเรื่องราวต่างๆ ของนครชุมมีคุณค่าอย่างไร เอาสู่การเรียนการสอน แล้วก็ใช้สถานที่ทั้งหมดที่เราสืบค้นกันได้เนี่ยมาเป็นแหล่งเรียนรู้
ครับ
สิ่งเหล่านี้จะถือว่าสิ่งที่เราทำนั้นไม่สูญเปล่า
และผลจากงานวิจัยครับเราได้เส้นทางท่องเที่ยวอะไรบ้างในปัจจุบันครับผม
เส้นทางแรกเลยนะคะที่เป็นเส้นทางเด่นของเราคือว่านบพระบรมธาตุ
ครับ ครับ
ยนต์บ้านนักเขียนเยี่ยมชมแหล่งเรียนรู้ยนต์บ้านไม้ริมคลองสวนหมาก
ครับผม
บ้านห้างพระโป้
ครับ
เส้นทางที่2นี้จะใช้เวลาสั้นๆสำหรับนักท่องเที่ยวแค่ครึ่งวันก็คือนบพระบรมธาตุแล้วเยี่ยมชมแหล่งเรียนรู้แล้วก็ตลาดย้อนยุคอันนี้จะเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์ต้นเดือนนะคะ
ครับ ผม ครับ
ค่ะ
เอาละฮะมาทางฝั่งอาหารก่อนดีกว่านะครับผมทางฝั่งอาหารครับตอนนี้เรามีอะไรขึ้นหน้าขึ้นตาและเป็นของดีของที่นี่บ้างครับผม
เอาตอนนี้เอากาบกล้วยเหรอ ที่เด่นดังก็จะมีแกงขี้เหล็กแกงบอนแกงหยวกโบราณนะคะ
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าเป็นของหวานก็จะมีข้าวตอกตัดหรือข้าวตอกอัด
ครับ
นะคะถัดมาก็จะเป็นเมี่ยงถัดจากเมี่ยงไปแล้วก็จะเป็นกล้วยกวนค่ะ
ครับ
ซึ่งสืบทอดกันมาหลายชั่วคน
ถ้าเอาเมนูทั้งหมดที่พูดมาครับเต็มโต๊ะเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้นะฮะโอ้
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
และเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งซึ่งเป็นเส้นทาง ปีหนึ่งมีครั้งเดียวคือเส้นทางค่ะวัน
ครั้งเดียว ครับผม
กินแกงขี้เหล็กวันเพ็ญเดือน
ครับ
12อาบน้ำแร่แช่น้ำร้อน
ครับ
ลอยกระทงสาย
ครับ
ทอดผ้าป่าแถว
ครับผมนะฮะ
อิ่มบุญอิ่มใจ
ครับ
อิ่มกายอิ่ม ใสสะอาดนอนหลับสบายค่ะ
ครับผม ครับผม ผมก็ลุ้นเหลือเกินครับอาจารย์ แหมแต่เราครบถ้วนนะฮะแต่ละเส้นทางใครฟังไม่ทันนะครับดูกด YouTube ดูอีกทีฮะหลังจากทำงานวิจัยเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับทางเทศบาลครับมีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ส่วนสืบเนื่องต่อไปยังไงครับผม
เทศบาลนครชุมซึ่งเป็น ภาคีของทีมงานวิจัย
ครับ
ของชุดนี้นะฮะ
ครับ
ก็ได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนโครงการต่างๆทั้งงบประมาณ
ครับ
ที่จะดำเนินการ เกี่ยวกับงานวิจัยของทีมงานนี้นะฮะ
ครับ
เทศบาลนครชุมก็ ให้การสนับสนุนด้วยดีตลอดมานะครับ
ครับ ครับผมเอาละครับได้ยินแล้วนะครับว่าเทศบาลนะครับต้องช่วยเหลือกันเต็มที่ทุกโครงการครับผมเอามาช่วงหน้าคุณผู้ชมครับเราจะไปเที่ยวกันแล้วครับไปดูว่าของดีของเด่นปัจจุบันนี้มีอะไรไงกันบ้างได้เห็นกับตาแน่นอนครับแต่เป็นช่วงหน้านะครับ
นี่ เดี๋ยวเขาแกะ
อ๋อนี่คือของโบราณเลยครับเนี่ยฮะ
ตัว นี่ 700 ปีนะ
อันนี้ครับ
เนี่ย 700 ปี
คุณพระเนี่ยเรียกว่าคุณพระ
<laughs>
ตามงานวิจัยมาก็หลายชิ้นครับชิ้นนี้ก็เป็นโอ้โหหนึ่งชิ้นที่ภาคภูมิใจครับเพราะว่าผมมีโอกาสได้นั่งรถแบบสวยงามขนาดนี้หน้าที่รถคันนี้พาผมไปไหนอะไรยังไงครับ
เดี๋ยววันนี้นะคะ ต่อจากที่เราอยู่ตรงจุดนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปพบกับศิลปินพื้นบ้านนะคะ
ครับ
แล้วก็ดูเมี่ยงมะพร้าวค่ะ
ครับ
โดยใช้รถคันนี้ค่ะ ที่ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดค่ะ
ครับผมโอ้โหนี่ให้มารถแบบนี้เลยสวยงามนี้เลยครับ
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมโดดไปนั่งหลังคุณผู้ชมครับไปฮะ
เดี๋ยวนครชุมนี่มีเมี่ยงหลายอย่างนะคะมี3เมี่ยงแต่วันนี้เราจะพาไปดูเมี่ยงไส้คือเมี่ยงมะพร้าว
สวัสดีคุณแม่กลองทอง
ค่ะ
สวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมอันนี้เป็นหนึ่งนักวิจัยป่ะฮะเนี่ย
คุณ เป็น วิทยากรประจำฐานเรียนรู้ของเราค่ะ
หาได้รู้
ค่ะฐานเรียนรู้นะคะ
ครับพาไปชิมเมี่ยงกันเหรอครับเชิญครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะเชิญค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ
ลองชิมก่อนดีค่ะ
อีกอันหนึ่ง
อ้าปากแล้วก็
การทานเมี่ยงของชุมชนนครชุมนั้นเป็นวัฒนธรรมที่ได้รับมาจากล้านนาค่ะ โดยเมี่ยงนครชุมนะคะจะใส่มะพร้าวคั่วที่ซอยละเอียดคลุกกับกากหมู กระเทียมเจียวและน้ำตาล เวลาทานก็จะนำมาห่อด้วยใบเมี่ยงแบบนี้ค่ะ สงสัยคุณแม่จะถูกใจวิธีเคี้ยวเมี่ยงของนายโน้ตเข้าแล้วล่ะค่ะ เลยแถมเพลงพื้นบ้านให้เราได้ฟังด้วย แต่จะเพราะพริ้งแค่ไหนไปฟังพร้อมๆกับนายโน้ตเขาเลยค่ะ
ละเฮยลอยวน ขอท่านผู้ชมสุขเกษมเปรมใจ
โน้ตคะแม่เขาร้องเพลงพื้นบ้านไม่ใช่แรปโยนะคะ แหมมันซะ เดี๋ยวแม่เขาก็เปลี่ยนใจจากลำมาแดนซ์หรอก
ตามภาษาให้อารมณ์รื่นเบิกบานชื่นรื่นเริงฤทัย
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูครับไปดูพระเครื่องกันครับเพราะว่าที่กำแพงเพชรเนี่ยครับก็มีชื่อเสียงเกี่ยวกับพระเครื่องมากครับผม รอด้วย โอ้ในนครชุมมีอะไรให้เราศึกษาเยอะแยะมากมายนะครับรวมถึงที่นี่ด้วยนะครับที่นี่เหมือนจะเป็นโรงอัดพระหรืออะไรยังไงต้องถามคุณอาอีกทีนะครับสวัสดีก่อนนะครับเรียนสวัสดีครับสวัสดีครับที่สถานที่แห่งนี้ไว้ทำอะไรหน้าที่ยังไงครับผม
หน้าที่ก็คือ ทำเป็นแหล่งเรียนรู้การทำพระเครื่องก็เพราะว่าคำขวัญของจังหวัดกำแพงเพชร คำว่ากุพระเครื่องอันดับแรก
ครับ
ใช่ไหมเมืองคนแก่งศิลาแรงใหญ่กล้วยไข่หวานน้ำมันลานกระบือ
ครับ
กุพระเครื่องอันดับแรก ซุ้มกออยู่ในชุดเบญจภาคี
ที่ทำให้พระซุ้มกอของจังหวัดกำแพงเพชรเป็นที่รู้จักนั้น ก็เพราะซุ้มกอเป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคี ที่เซียนพระต่างยกให้เป็นสุดยอดพระเครื่องค่ะ ความพิเศษอยู่ที่เนื้อพระ แต่จะพิเศษยังไงและดินที่ใช้นำมาจากไหน เราไปถามพี่ป้อยกันค่ะ
ดินมาจากทุ่งเศรษฐี
ครับ
ทุ่งเศรษฐีก็คือระหว่างทุ่งเศรษฐีกับนครชุม
อืม
ดินของจังหวัดกำแพงเพชรแต่พิเศษยังไง
ยังไงครับคุณอา
มันจะมีจุดแดงๆนะ เขาเรียกว่า แร่เหล็ก
อยู่ในดินเหรอครับคุณอา
แต่ อยู่ในดินเลยเนี่ย แต่ถ้าวงการพระเครื่องเขาเรียกแร่ดอกมะขามเนี่ยของโบราณแม่พิมพ์เขาก็เป็นโบราณ
แกะแม่พิมพ์กันอย่างนี้เลย
ไม่นี่ เดี๋ยวเขาแกะ
อ๋อนี่คือของโบราณเลยเหรอครับเนี่ยฮะ
ตัว นี่ 700 ปีนะ
อันเนี้ยครับ
เนี่ย 700 ปี
คุณพระเนี่ยเรียกว่าคุณพระ
หลังจากทราบถึงความสำคัญของพระเครื่องกำแพงเพชรกันแล้ว เรามาดูวิธีการทำพระเครื่องแบบโบราณกันค่ะ ซึ่งวิธีนี้จะทำด้วยมือทุกขั้นตอน โดยเริ่มจากการแกะบล็อก พอได้บล็อกที่ต้องการแล้วก็จะนำมาปัดด้วยแป้ง และนำดินมาอัดลงบล็อก ดินที่ใช้ต้องเป็นดินกำแพงเพชรเท่านั้นนะคะ เพราะดินของที่นี่จะมีแร่เหล็กหรือแร่ดอกมะขามค่ะ แหมดูคุณโน้ตสิคะ จะทำได้สักองค์ไหมคะเนี่ย เคล็ดลับของการทำพระเครื่องยังมีอีกหลายขั้นตอนนะคะ เอาเป็นว่าใครสนใจอยากเรียนก็ไปขอวิชาจากพี่โป้ยได้นะคะ รับรองว่าพี่เขาบอกหมดทุกขั้นตอนแน่นอนค่ะ ทำพระกันนานเริ่มหิวกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ตามนายโน้ตเข้าไปหาขนมอร่อยๆทานกันดีกว่า
คือที่นครชุมครับคุณผู้ชมครับมีหลายอย่างให้เราได้สืบหาสืบค้นแล้วก็ได้เรียนรู้ครับที่สำคัญครับงานวิจัยตอนนี้นะครับมันเป็นเรื่องของอาหารการกินแล้วเมื่อสักครู่นี้เราเข้าไปเกี่ยวกับการอัดพระเนี่ยนะฮะตอนนี้มาเป็น
อัดข้าวตอกแทนค่ะ
อัดข้าวตอกแทน
ค่ะ
แบบนี้แล้วมันจะมีส่วนอะไรยังไงที่จะสืบค้นได้ครับสำหรับงานวิจัยครับ
ค่ะ ในลักษณะของงานวิจัยนี้เราจะมีการแบ่งกลุ่มนะคะกลุ่มนี้ก็เป็น1ใน8นะคะที่จะมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของข้าวตอกอัดนะคะ
ครับ
ฉะนั้นในกระบวนการการสืบค้นข้อมูลเดิมทีเนี่ยก็แรกเริ่มก็มีคุณยายใช่ไหมคะเป็นคนมาทำฉะนั้นทีมวิจัยเนี่ยก็จะส่งคนในทีมมีการแบ่งกันเข้ามาสืบค้นสอบถามซักประวัตินะคะประวัติของคุณยายขบวนการวิธีการส่วนผสมและก็ขั้นตอนเสร็จปุ๊บก็เอาขบวนการนี้เข้ากลุ่มนะคะเข้ากลุ่มพอเข้ากลุ่มเสร็จปุ๊บก็ไปพูดคุยกันข้อมูลมันถูกต้องไหมใครยังจะมีข้อมูลอะไรที่พิเศษเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าฉะนั้นพอว่าได้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วเขาก็เริ่มเขียนเป็นตัวรายงานนะคะ
ครับผม ครับ
ค่ะอย่างนี้ค่ะในกระบวนการทำงานวิจัยของเราค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญครับเรามีบุคคล นะครับผมที่ให้อ้างอิงได้ด้วย
ถูกต้องค่ะยังมีไม่ใช่เพียงเอกสารแต่เป็นตัวบุคคลที่จะยืนยันได้เลย
ครับผม ครับ เวลาอะไรไม่ใช่คุณยายก็บอกได้ไม่ใช่ไม่ใช่ข้าวตอกแท้
ใช่ค่ะ
ข้าวตอกแท้อย่างนี้อย่างนี้แบบที่สามต้องติดฟันอย่างนี้ แหมมันแน่ใจแน่นอนจริงๆคุณผู้ชม
ที่นครชุมแห่งนี้ยังมีของอร่อยๆอีกมากค่ะ ช่วงหน้าเราจะพาไปชิมขนมโบราณอีกหนึ่งชนิด ที่รับรองความอร่อยโดยนายโนทวัฒน์อดใจรอสักครู่นะคะ
พ่อโป้เป็นข้าบดีที่มารับสัมปทานการทำไม้ที่นครชุมนะคะ
ครับ แล้วทำไมมานครชุมที่นี่ต้องทานขนมใส่ไส้ครับ
เพราะว่าขนมป้าดำเนี่ยทำมาตั้งแต่รุ่นนี้คือรุ่นที่3ใช่ไหมคะน้องสีคะ
ใช่ค่ะ ขั้นตอนก็อาจจะไม่ใช่เรื่องยุ่งยากแต่ว่ามีความชำนาญนะคะ เพราะว่าเราก็เรียนรู้ตั้งแต่รุ่นคุณยายใช่ไหมคะ แล้วก็รุ่นแม่เขาก็สอนเราพี่เป็นรุ่นที่3แล้วที่ ในการทำ
แล้วนี่คือขนมใส่ไส้ชิ้นแรกที่ผมห่อเองครับคุณผู้ชมครับ นี่ทำให้ลูกกระต่าย <laughs> เฮ้ยมันไม่เหมือนเขาอ่ะ อ๋อมันต้องเอาใบจบกันไอ้โง่เอ้ย <laughs> แล้วราคาขายเท่าไหร่ครับอย่างเงี้ยครับต่อหนึ่งอันนะฮะ
3 ห่อ 10
ฮะ3ห่อ10โอ้แม่เจ้าเหรียญเดียวก็อร่อยได้ อะไรจะถูกขนาดนั้นคะ งานนี้ไม่ต้องถามนะคะว่าคุณโน้ตจัดไปกี่ห่อ ลองนับเอาเองละกันค่ะ อิ่มท้องแล้วเรามาอิ่มบุญกันต่อที่วัดสว่างอารมณ์ค่ะ ไปค่ะเราไปกราบพระด้านในกัน ที่นี่เป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่ออุโมงค์พระพุทธรูปสมัยเชียงแสนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ เมื่อครั้งอดีตชาวบ้านขุดพบหลวงพ่ออุโมงค์บริเวณเนินดินที่มีลักษณะคล้ายจอมปลวก โดยมีลักษณะเหมือนประดิษฐานอยู่ภายในอุโมงค์จึงเป็นที่มาของชื่อหลวงพ่ออุโมงค์ค่ะ จากวัดสว่างอารมณ์เดินต่อไปอีก 200 เมตร ก็จะได้พบกับบ้านห้างรอ5อีกหนึ่งสถานที่ที่ใครไปถึงนครชุมไม่ควรพลาดค่ะ
บ้านหลังนี้คือบ้านห้างคำว่าห้างก็คือบริษัท
ครับ
จำกัดบริษัททำไม้ของ
ครับ
พระโป้นะคะ
เป็นพระแล้วทำไม้ได้ไงฮะ
อ้าวพระโป้
ครับ
เป็นชาวกะเหรี่ยงพระแปลว่ามิสเตอร์
ครับ อ๋อ
พระโป้โป้แปลว่าแสงสว่าง
ครับ
ค่ะมิสเตอร์โป้
อ๋อแบบนั้นคือเป็นนำหน้าผู้ชายเหมือนนายเหมือนอะไรอย่างเงี้ยครับ
yes พระโป้เป็นข้าบดีที่มารับสัมปทานการทำไม้ที่นครชุมนะคะพระโป้ยังมีความผูกพันกับ
ครับ ครับ
รัชกาลที่ 5วันหนึ่งรัชกาลที่
ครับ
5 ท่านเสด็จประพาสต้นมาที่กำแพงเพชรนะคะพอวันที่ 25 สิงหาคม
ครับ
ท่าน นั่งเรือข้ามฟากจากฝั่งตะวันออกมาฝั่งตะวันตกนครชุม
ครับ
แล้วก็เข้ามาตามคลองสวนหมากมาเพื่อเยี่ยมเยียนพระโป้ค่ะ
ครับผม
ตอนนี้หลายคนก็ถามนะคะว่าทำไมรัชกาลที่ 5 ต้องเสด็จมาเยี่ยมพระโป้
ครับ
ค่ะ จากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ
ครับ
พระโป้เนี่ย จะรับสัมปทานแล้วเมื่อพระโป้เข้าไปในกรุงเทพนะคะเข้าไปในกรุงเทพ กับแม่ทองย้อยหรือเข้าไปด้วยตัวคนเดียวพระโป้ก็จะ มีของฝากไปถวายรัชกาลที่ 5
พระโบ้คือชื่อตัวละครในบทประพันธ์สุดคลาสสิกชั่วฟ้าดินสลาย โดยคุณมาลัยชูพินิจซึ่งท่านเป็นคนนครชุมแห่งนี้ค่ะ และได้ใช้บ้านที่ทำขนมตอกตัดเป็นที่เขียนบทประพันธ์ทำให้ชื่อของตัวละครไม่ว่าจะเป็นพระโบ้หรือส่างหม่องล้วนเป็นชื่อของคนท้องถิ่นที่นี่จริงๆ แต่จริงเพียงชื่อนะคะ แต่เรื่องราวล้วนมาจากจินตนาการของท่านทั้งสิ้นค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนครชุมค่ะ
ครับผมนี่ของโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ส่วนของรีสอร์ทจัดมาแต่อย่างใดครับ
อ๋อไม่ใช่ ค่ะ ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนครชุม เรามีนโยบาย
ครับ
เน้นเรื่อง การส่งเสริมการท่องเที่ยวได้ด้วย เหมือนว่า โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพเพื่อการท่องเที่ยว
ครับ
ค่ะ
อ๋อนะครับเพราะบางทีนักท่องเที่ยวครับเราก็บางท่านก็สนใจศาสตร์แบบนี้ด้วย
ค่ะ
นะครับผมเข้าไปดูด้านในกันดีกว่านะฮะ
เชิญค่ะค่ะเชิญค่ะ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับครับ
ไม่ว่าใครที่ก้าวเข้ามาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนครชุมแห่งนี้ รับรองได้ว่าจะมีสุขภาพที่ดีเยี่ยมอย่างแน่นอนค่ะ เพราะนอกจากจะมีบริการแพทย์ทางเลือกแล้ว ที่นี่ยังมีบริการนวดหลากหลายประเภท และหากใครอยากปรับสมดุลธาตุในร่างกาย ทางโรงพยาบาลก็มีน้ำสมุนไพรและของว่างไว้คอยบริการ เกิดวันไหนธาตุอะไร รับรองว่าได้ข้อมูลครบถ้วนอย่างแน่นอนค่ะ
ชีวิตไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้แล้วฮะวันนี้ผมได้ของดีเยอะมากครับท้องอิ่มด้วยนะครับโอ้โหได้ดูแลสุขภาพด้วยครับได้รู้ศาสตร์การทำพระนะครับการทำขนมโอ้โหคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมสนใจนะครับรีบมาเลยครับรีบมาเดินตามถนนพระร่วงตรงนี้นะครับที่เรานำมาตั้งแต่เทปที่แล้วนะครับนั่นก็คือที่บางขลังครับจนถึงที่นี่นะครับนครชุมครับรับรองครับคุณผู้ชมจะได้อะไรมากกว่าที่คิดอย่างแน่นอนเหมือนกับผมที่ได้ไปครับก่อนอื่นนะครับผมต้องขอขอบคุณก่อนนะครับสำหรับนักวิจัยของผมโอ้โหกิติมาศักดิ์จริงเทปนี้ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณนะฮะขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ แล้วต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการของเราครับจริงเหรออ๋อเหรองานวิจัยช่วยไทยได้แน่นอนครับกลับมาเจอกันเวลาเดิมเวลาเดียวกันแบบนี้ครับเห็นหน้าโน้ตได้คำตอบไปแน่นอนครับจริงเหรออ๋อเหรอวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ จริงเหรอ เย้สมัยหน้าเลือกผมเถอะครับ ยักษ์ประคบนครชุมครับอันนี้เป็นทำให้ดูเป็นไฮไลท์นะ โอ้ถ้าลูกขนาดนี้เนี่ยโอ้ด้วยนะ
อันนี้มันครบเป็น10 ปียังไม่หมด
ครับผมนะฮะนี่ครับมีลูกประคบที่แบบสำเร็จรูป เราไม่ต้องไปหาสมุนไพรมาประกอบเอง นี่ครับอันนี้รวบรวมมาให้หมดแล้วแล้วก็บอกสรรพคุณ
จริงเหรอ